ชีโร่
เข้าใจว่านี่ตัวที่ยกตัวที่ยกตีเดียวหัน ลูกฟังนี่คือไปเลย
เอาครับหนึ่งศูนย์
มันกล่องให้หยังไอ้เหลือผมเสมอเจ้ามาสองพัน ผมเห็นครบไปเลย
โจ เออมึงก็เป็น เขาไม่ต้องไปพูดเยอะหรอก
กูไม่เคยมั่ว
ศูนย์หนึ่ง
เดี๋ยวดูเดี๋ยวไม่ได้ห้อยเดี๋ยวดูเออเขาเรื่องงาน
เดี๋ยวผมร้องพันหก
เลยสามเลยผมไม่ได้
อ๋อมันยังนั่ง
พี่รักให้พี่ยังไงไว้นะ
กูมีสองร้อยป่ะ
ให้เองไปก่อนหน้า
ห้าร้อย
มึงจะไปให้เขาทำไมถ้ามึงไม่ได้เล่น
ผมก็ขอ
ไม่ได้เล่นมึงจะไปจ่ายเขาทำไม
หนึ่งเท่า
ใส่บ้าอย่างก็เหมือนมึงยอมรับเลยมึงมาหมดเออบ้า
ไป
ผมก็ โอ้ยได้
สี่
เดี๋ยววันหน้าครับ
เอาครับ
เออเปิดได้เปิดได้
ลูกเนี่ย ขอรับเงินเจ้าบ่ล่ะ
พี่ให้เองไป
ดี
เองก็ต้องเสียอีกห้าร้อย
เปิดตัวนะพี่เดีย
ด้วย ไปกลับตัวเองต้องเสียอีกห้าร้อยมันถึงไม่ถูกโอ้กูเบอร์ไปแล้ว
ต้องจ่ายเขาอีกห้าร้อย
เองต้องจ่ายดิเองเสียไม่ใช่ว่าเองได้ที
ไปกลับไปกลับไปกลับ
ด้วย
หนึ่งสอง
เองอ่ะต้องไม่ได้ตุนเองต้องจ่ายพี่อีกห้าร้อยค่อยถูกทีเนี้ย
ฟังก่อนนะ
พี่งง
เขาจ่ายก่อนเขาจ่ายให้แกห้าร้อยใช่ไหม
เออเองเอาทุนพี่คืนมาแล้วเองต้องมาเสียห้าร้อย
มันคืนห้าเขาห้าร้อย
แล้วต้องเสียอีกห้าร้อยทีเนี้ย
โอเคต้องเสีย
ใช่
เขาจ่ายแกก่อนแล้วไง
พี่งงกับไอ้แม็ก
ยกเลยชิโร่
ไอ้โจพี่คืนมันไปพันหนึ่งจริงพี่ต้องเหลือสองพัน
สองหนึ่ง
เองต้องไม่พี่อีกห้าร้อยก็ถูก
ถูกต้องเพราะกำไรเอาไปแล้ว
เองเสีย น่ะเห็นป่ะน่ะ
ไม่ต้อง แมน แกเอาคืนให้เขากี่บาทห้าร้อย
เออ
ต้องให้พัน
ให้พัน
กลับคืนพันหนึ่ง
ให้ไปคืนพันหนึ่ง
ผมให้คืนพันหนึ่งไง
หนึ่ง
คืนพันหนึ่งพี่เอาไปห้าร้อยให้เองคืนยังไงเองต้องให้พี่ทั้งพันหนึ่งถึงไม่ถูกเพราะเองเสียห้าร้อยด้วย
เขาทอนแกเปล่าเขาทอนแกห้าร้อย
ทอนมาห้าร้อย
ทอนห้าร้อยไม่ได้
เออต้องให้อีกห้าร้อย
ทอน
พี่ว่าเงินพี่เอา
บอบอ
ที่แรกพี่ก็คิด
มึงต้องทำงานหนักหน่อย
พี่มันต้องมาเสียให้โจสองพันเมื่อกี้
หนึ่งสอง
เขาจ่ายให้แกเขาคิดว่าเขาเสียตังค์เขาจ่ายให้แก
เองอ่ะได้ทั้งทุนเองอ่ะทีนี้เองต้องมาเสียให้พี่อีกห้าร้อยค่อยถูกเนี่ยค่อยถูกไป
แกเอาเงินคืนเขาไปก่อนห้าร้อยแล้วก็จ่ายเขาห้าร้อยเออ เมื่อกี้ก็จ่ายเขาไปสี่ร้อย
ไม่ถูกทีเนี้ย เออ
เอาครับ
เขาคิดว่าเขายังไงเขาเสียเขาจ่ายก่อนแล้วไงแล้วก็พลิกมาชนะ
เสีย
ไปอย่างคู่นี่คือไม่ได้สดป่ะ ไรบ่
นะครับทักทายเพื่อนสมาชิกที่อยู่ทางบ้านนะครับ
สามหนึ่ง
เป็นผู้ เอาชีโร่เปิดหนึ่ง
เสีย
ได้ได้ เอาไหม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 
อ่าลงเรียนลงเรียนโทษทีครับ
ไม่ใช่กรรมการขานไปแล้วกรรมการขานไปแล้ว
ที่จำนะจำ
จำจำจำกรรมการขานไปแล้วเอา จำใหม่จำใหม่จำใหม่กรรมการเขาขานแล้วไม่เล่นแล้ว
จำไหมเอาเอา
ผ่านตัวยกทุกลูก แม่ข้ามไป
ใจเย็นพี่ชายเดี๋ยวจัดให้ใจเย็นๆเข้าใจทุกอย่างเข้าใจทุกอย่าง สองนะโอเค เอา โอเคใจเย็นเข้าใจทุกอย่างแล้วเดี๋ยวจัดให้ ครับผม สามสอง
เขาจ่ายตังค์แกมาห้าร้อยแต่ก็ยังไม่จบเกมเขาว่าเขาเสียแล้ว แต่ที่นี่ก็มันพลิกมา แกต้องเงินคืนเขาไปห้าร้อยแล้วก็ต้องจ่ายเสีย พอแกเอาเงินเขาไปห้าร้อยเออเอาเงินเขาคืนมาก่อนแล้วแกก็ต้องจ่ายเขาเขาตาม
สองสี่สอง
แล้วก็มันยังไม่จบเกมเขาว่าแพ้เขาเลยจ่ายแกเออจริงๆแล้วก็จบเกมเขาจ่ายตังค์กัน
สอง
เออเขาจ่ายก่อนเขาบอกว่าแต่ก็ยังไงมันก็แพ้ เขาจ่ายแค่ก่อนไง เขาก็จ่ายมาให้ป๋าเหมือนกันสองร้อยป๋าก็ต้องจ่ายเขาคืนสี่ร้อย เขามาแบ่งไง
ได้ปะ ตกลงได้ไหม
เพราะยังไงเขาก็เสียอยู่แล้วแต่ก็ที่ว่าชนะเขาก็ต้องเอาเงินเขาคืนแล้วก็เอาเงินส่วนที่เขาต้องได้ไง
เดี๋ยวพร้อม สอง ห้า ครับผม กรรมการผมมันตอบแล้วครับแต่เช้า ห้าสอง
ไม่ถ้าผ่านยกแล้วอย่างนี้เขาเอาแค่สองลูกได้ไหม
อาแตง
อ๋อคือได้อันนี้แรกไม่ได้
หกสอง
เอาเปิด เอายกเอามงไปเรียบร้อย
ได้ผมก็ไม่ได้มองหรอก ไม่เหมา ถ้าผมมองไม่มือไม่มีเขาผมมองก็พอลาแล้ว
สอง หก
ตีจะตีสามแล้ว ตีสองห้าสิบสี่ เอายกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าแม็กมงเข้ามาเรียบร้อย
จะชวนกูไป
นั่นยัง
ไปครับ
เอาแล้วหกสอง
พรุ่งนี้เผื่อได้เตะ
เฮ้ย สาม
มันไม่มีเหลี่ยมมีแต่นอกรายการแล้ว
เรื่องไปปักใส่ปะ
ไปคล้องหก ไปไล่สดนิดหน่อยเฮ้ยทุกคน
สองหก
กีฬาเล็กหน่อยบ่
ดี เยอะ
ลงไป
ก็ดีเยอะ ไม่อยากให้รู้ไง ลงเยอะแต่มันไม่ลงน่ะ แหวนซี่นี่เยอะเนาะ
เอาทักทายเจ้าเขมิ้นรวยด้วยนะครับ อะไรลูกลวงไปชาเลนบ้าบ่เนี่ย
มันลงราคา มันเบรกเกม มันเบรกเกม
เออ เอกับเตี้ยสู้ไม่ได้ เอ๊ะมันจะสู้ได้ไง
พี่อยากไม่กล้าเหรอ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมกล้ากล้าคุณเองได้ไหม ไม่เอาอีก
คู่นี้เขาจะเตะไม่เตะหรอก
ใช่อาทิตย์หน้าไงผมมากล้าพี่พี่กล้าไหม อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าผมจะมา แต่คุณนี้ อ๋อ
จะเบรกเกมก็ไม่บอก
ไม่ต้องเล่นนะ
เชื่อไม่จำเลยไม่จำเลย
ไม่แต่ถ้าเขาเตะก็กินแล้วเราไม่ได้เตะ
ไปไงว่าไงนี่ไง
ตาหอม เจ็ดสอง
ใช่เพราะเดินเหล่าไม้
สองเจ็ด
สองเจ็ดโอ้โหสองเจ็ด ไม่เหลือดิ
เจ็ดสอง
เจ็ดสองนะครับเอาเปิดเข้าป่าเข้าดงแล้วครับ
โอ้ยพี่ไอ้
รักพากูไป แลกข้าม
แบ็คเคสู้ไหมแบ็คเค
คนนี้ยังว่าพอลุ้น
แปดสอง
แปดสองนะครับ
พากูไปโดดไอ้นั่นโดดอยู่นู้น โดดยังกับ
สองแปด แปดสอง
กับไอ้นั่นอะไรนะ ไอ้เอกได้
เก้าสอง ได้แต้ม เจ็ดสอง
วุฒิ ไอเด็กสองคนนี้ดอกตะกร้อได้เป็นพันนะเนี่ย ปันปันกับปาวาน
สองสิบ
เด็กนครปฐมเลย
นะ
เด็กนครปฐมเลย
เอ๊ะพรุ่งนี้จะไปไลฟ์สดมันอยู่ที่คลองหก วันนี้ก็ไปหามาเอาเสื้อไปให้ เตะอยู่สารคามก็ได้แชมป์ไป แชมป์รุ่นที่สิบสอง อายุแค่เก้าขวบ
สอง สามเจ็ด
เอาเสือไปเอาเปิดหนึ่ง เอาโยกขึ้นมาเจ้าแม็กมงมาเรียบร้อย
สิบสาม สามสิบ สิบสาม
สิบสามนะครับเอาเปิด เอามงเอามงไปโอ้โห
สิบเอ็ดสาม
สิบเอ็ดสาม
เดี๋ยวครับ เดี๋ยว เดี๋ยวครับ โอ้ยแขนมา สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดนะครับ
เฮ้ยอย่าพูดดูถูกดี เขาเหลี่ยมนี้เขาซ้อมมาเขาอ่านเหลี่ยมเป็นอาทิตย์ไหม ไอ้วันนี้เลยวะ
สิบเอ็ดสาม
ได้ได้ได้ ไปแล้ว
เอาเจ้าโอ๊ตยกเข้ามาเจ้าแม็กแปรข้ามไม่ข้ามนะครับออกข้างสนาม
สามสิบเอ็ด
เอาละครับสี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ
ตื่นเช้ามาต้องวิ่งวิ่งเลยพี่วันละแปดชั่วโมงหลังจากนั้นเราดอกซ้ายมาแล้ว
สี่สิบเอ็ด
เอามงยอดเรียบร้อย
เวทสี่
เอายกขึ้นมาเจ้าโป้ปักเข้าให้เรียบร้อย
สิบสองเท่ามีร้อยเดียว
สี่
สี่สิบเอ็ดนะครับเอาเปิด เอายกเข้ามาเจ้าแม็กโอ้ยไม่ถึงนะครับ เอาแล้วครับห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบสองเท่าให้เขาร้อยหนึ่ง
ห้าสิบเอ็ด
เอาเปิดหัว เอายก เอามงมาเรียบร้อย
ลบเองลบเอง
เจ็ด ห้า
ถ้าใครแพ้อย่าพูดพูดน้ำลายใส่กันเด้อ
สองห้า สี่